สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel TCG PlayGround Channel การ์ดเกมเก่าๆที่คนเล่นไม่กาวครับผม
Yeah
วันนี้นะครับเราอยู่กับ deck เสนาบดีมารคู่หู
เสียบดีมาน
จาบาโดนะครับผม สำหรับ deck นี้เราก็เคยพูดกันไปหลายรอบแล้ว
ใน SD
อืม
เรามีทั้งคลิปเปิดบล็อกคลิป
รอบหนึ่ง
SD นะครับ รอบนี้เป็นคลิปอัปเดต
อืม
จาบาโดเนี่ยก็จะเป็น deck ที่เล่นกับการถอด core ขยับ core ของเราอีกฝ่าย
อืมด้วยกิมมิคของมัน
แล้ว ตัวมันเองเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการขยับ core ตามนั้นนะมันจะมีการเพิ่ม2เขาแล้วก็จวนหนึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นเทคของมาเคียว
อืม
ก็เป็นเทคเก่าที่เราเคยพูดไปนะครับผมตัวนี้อีกเทคหนึ่งคือเป็น text flash สามารถถอด core อีกฝ่าย2เม็ดลง reserve ได้ด้วย
อืม
อืม
นะครับใบนี้ถือว่าเป็นตัวเสร็จสับในตัวเดียว ทำให้ได้2เขาได้1จั่ว
อืม
นะครับง่ายๆเลย
ใส่สอง
ตอนแรกที่เราแนะนำกันไปก็คือเป็นใส่ 1นะครับตอนนี้เป็นใส่2ข้อดีของการใส่2ก็คือเราสามารถหามาเล่นได้หลังจากที่เราทำบางอย่างไป
ใช่ ต้องเรียกว่า
แล้วของมันไม่มีให้ใช้
บางครั้งมันโดนเคลียร์แล้วของที่จะดึงมันกลับออกมาเนี่ยมันไม่ขึ้น
มันไม่ขึ้น
ฉะนั้นการมีอีกตัวหนึ่งเผื่อเอาไว้ มันไม่ใช่เรื่องที่แย่
ใช่
แล้วก็เทคปกติก็ยังเก่งอยู่ดี
ครับ และก็อีกปัญหาหนึงก็คือเดี๋ยวมันจะดึงกลับมาไม่ได้แล้วด้วย
อ้าว
นั่นก็เพราะว่าเราจะมี advance ขั้นสุดยอด
อ่ะของใหม่ล่าสุด
อืม
Final Contract Advance
โอ้สองตัว
นะครับอันนี้ใส่มา2ใบ เพื่อเล่นโดยเฉพาะนะครับสำหรับ God Jabado นะครับผมความสามารถของมัน
เผื่อใครอยากดูภาพชัดๆนะครับ
ก็คือ Final Contract Advance เนี่ยมันจะเป็นการเอา soul core ของเราออกจากเกม not ไป
อืม
void ถ้าไป void มันจะได้บวกเขา
อืม
แล้วได้จั่วแต่นี่เป็นการเอาออกจากเกม
ออกจากเกมนะ
จะไม่ได้บวกเขานะครับ
อืม
ก็ออกจากเกมไปก็ แอดไม่ได้ไงก็เลยต้องหามาใส่เพิ่มอีกตัวหนึ่งเพื่อมันหาย
ใช่
นะครับแค่นั้นแหละ ความสามารถของตัวนี้นะครับผมก็คือระหว่าง advance เมื่อตี trigger 4รอบ
สี่ฮิต
4ฮิตเขาคอสมัน9ถ้าโดน8ต่ำก็จะฮิต
ถ้าโดนแปดต่ำจะฮิต
ก็ถือว่า
โดนเก้าก็กาด
ขอบเขตกว้างมากๆตอน1ฮิตเนี่ยส่ง core บน field อีกฝ่าย2เม็ดลง trash นะครับผมถ้าเกิด triple hit นะครับก็คือ3รอบขึ้นไป จะดูมืออีกฝ่ายทั้งหมดและทิ้งการ์ดสปิริตทั้งหมด3ใบ ในนั้นแล้วก็ถ้าเกิด4ฮิตเนี่ยใน turn เนี้ยไอเนี้ยจะเป็น4 gem
แปลเป็นไทยง่ายๆว่าอ่ะ advance เขา10ตีตอน1ฮิต2เม็ด trash ถึง3ฮิตดูมืออีกฝ่ายทิ้งสปิริตได้ถึง3ใบ4ฮิตกลายเป็น4 gem
ใช่ถ้าเกิดโดน4ฮิตเนี่ยก็คือ8เม็ด trash ทิ้ง spirit card 3ใบแล้วก็ 4 gem
8เม็ด trash 8เม็ด trash ทิ้ง3วิ่งอยู่4 gem
ไม่ต้องเล่นแล้วครับ8เม็ด trash
ครับมันแรงมาก แต่ด้วยความที่มันแรงมากแล้วใช้เขาถึง10มันจึงเป็นใบที่ถือว่าหนักมือในต้นเกม
ใช่
แล้วก็เป็นใบที่ถ้าขึ้นเยอะจะเหนื่อย
เหนื่อย
นั่นคือเหตุผลที่เราใส่แค่2คือต้องการให้มันขึ้นนะแต่กูไม่ต้องการให้มันขึ้นขนาดนั้น
บาง deck เขาใส่แค่1ด้วยซ้ำ พูดเลยนะครับอ่ะต่อไปก็จะเป็นตัวจาบาโดคอร์ส6นะครับผม
ใน SD
อืม
ตัวนี้จะเป็น advance ช่วงต้นๆแหละ เพราะว่าเดี๋ยวพอขึ้นตรงนี้แล้วอันนี้ก็จะนาโง่ต้องหาวิธีเอาลงมาให้ได้
อืม
ใช่
นะครับผมเทคบอกว่าเมื่ออัญเชิญเมื่อ advance ทิ้งมือหนึ่งเนาะถ้าเกิดทิ้งติดเผ่า
ทิ้งหนึ่งทิ้ง 1.2
ทิ้ง 1.2 ถ้าทิ้งติดเผ่าจะได้ถอด2เม็ดลง reserve
อืม
เป็นถอดเม็ดเป็น field นะครับถอดแยกได้
อืม
แล้วก็เทคโอเวอร์เขานะครับ บอกว่าโอเวอร์เขาตีจบจะได้เอา soul core จากใน trash กลับมาวาง
กลับมาวาง
แค่นั้นแหละตีได้2รอบก็เก่ง
ครับ
ทีเนี้ยตัวที่เก่งตอนเนี้ย
อืม
ถึงหนึ่ง
advance ที่เก่งที่สุดคือคนนี้เลย
อืม
ชื่อมันชื่อว่า
พ่อบ้านนะฮะ
ซีบัส
พ่อบ้านบาลันโด
บารันโดนะครับผมเราเรียกกันว่าเซบาสเตียน
สำหรับคนนี้นะครับบอกว่า advance ก็เขาหนึ่งขึ้น อันนี้ถือว่าง่าย
อืม
ง่ายมากๆ เมื่อ advance เมื่อตีจะมีถอดสปิริตฝ่ายหนึ่งตัว
เก่งเลย
เน้นนะ แค่สปิริตเท่านั้น
อืม
ถอดสปิริต 1ตัว
หนึ่งตัว 2เม็ด reserve
2เมตรเสิร์ฟ
ครับ แล้วก็ turn ละครั้งชื่อนี้จะได้เอา core จากใน trash ที่ไม่ใช่ soul core 1เม็ดมาวาง life ของเราได้
แปลเป็นว่า Advance หรือตีสปิริต1ตัว2เม็ด reserve แล้วก็ฮิวจาก trash
อยู่จาก trash
อืม
มันไม่ใช่การเพิ่มคอจากบอย มีแลนบายจะโดนนะเว้ย
ใช่
อ่ะแล้วก็ Take Over เขาครับผม one per turn
เทคโอเวอร์เขาสี่ขึ้นนะครับ บอกว่าอัญเชิญ ultimate cost 6ต่ำจากบนมือ
โดด6ต่ำ
ใช่แล้ว ไม่ขออะไรเยอะขอแค่ ultimate 6ต่
อือหือ
ใช่ คือโคตรง่าย
ำติดเผ่าขอเป็นจ่าชิน อีวิลก็อด
ขอติดเผานั่นเอง
โดดใครข้างๆครับ
อืม
<laughs> ข้างๆเลย ลงมามีถอด2เม็ด reserve
ใช่แล้วก็โอเวอร์เขาก็เลย
โอเวอร์เขาก็ลงมาถอดหนึ่งตัว2เม็ดเสร็จปุ๊บได้ฮิวแล้วก็ แฟดเรียก
อืม โดด
ลงมาถอดอีก2เม็ดได้จั่ว
แล้วก็ มีดูดโซคอกลับมาอีก
ดูโซคอได้ใช่แล้ว
อ่า
จริงๆแล้วตัวเนี้ยโดดอย่างอื่นได้อีกเพียบ
ใช่
อ่า
แต่เดี๋ยวไว้อยู่ข้างหลังแล้วกันเดี๋ยวก็จะมาบอกกันแต่ว่าใบเนี้ยต้องพูดนิดหนึ่ง
โดนได้อีกเพียบ คือ
มันเป็นใบที่เก่งเกินกว่าที่เราคาดการไว้สุดๆคือตอนแรกเราให้ภาษีตัวเนี้ยถืออยู่ในระดับสูง
ใช่ครับ สูงเก่ง
และตัวเนี้ยก็อยู่ในระดับสูงพอๆกัน แต่พอของออกแล้วได้เทสจริง
อันนี้สูงกว่า
ใบเนี้ยถูกลดระดับลงมาด้วยความที่ใช้งานได้ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นแล้วก็มีความหนักมือในขณะที่ใบเนี้ยสามารถเปลี่ยนเกมได้เลย
ใช่ครับ
จากการที่ใกล้จะตายฮิว1 life ไม่ใช่เรื่องตลก
ใช่ครับ และจุดที่มันเด่นอีกเรื่องหนึ่งคือจาบาโดเนี่ยข้อเสียของมันชัดเจนสุดๆ คือถ้าจาบาโดเนี่ยหายไปในช่วงต้นเกมและเขายังไม่มี
อืม
ถูกต้อง
หายไปปุ๊บคุณวิธีเพิ่มเขาของคุณเนี่ยมันจะเพิ่มได้ที่2เขาถูกป่ะ
ใช่
คุณต้องหาวิธีหนึ่งหาวิธีเพิ่มเขา
อืม
อืม
แล้วคุณเพิ่ม2เขามาคุณเอาเป็นตัวนี้ไม่ได้เพราะเขา3
อืม ใช่
ใช่ไหมเห็นอยู่เขา3 คุณ advance ได้แค่ตัวนี้ ถ้าตัวนี้ไม่ออกมาเนี่ย deck คุณเล่นไม่ได้
ลำบาก
มันเป็นใบที่ถ้าเขาอยู่แค่2อ่ะคือตัวนี้โดดครั้งเดียวอ่ะ
ลำบากนะ
ใช่
มันจะไม่สามารถเล่นอะไรได้เลยนะตอน SD ออกอ่ะ
ใช่
พอมีคนนี้ออกมาปุ๊บขอ1เขากูทำทุกอย่าง
ทำได้หมดเลย คือคนนี้บางทีมันไม่ได้กดเทคทำเขาตั้งแต่ต้นไง มันอาจจะโดนเคลียร์ไปก่อน แล้วทำเทคไม่ได้
บางคนมันเคลียร์ได้แต่ต้น
อืม
ใช่มันเคลียร์ต้นเกมหายหัวไปเลยเนี่ย
เกม
คือคุณเล่นอะไรไม่ได้เลยถ้าไม่มีคนนี้
ใช่
คนนี้เก่งมาก ต้องใส่3เต็ม
มันจึงเป็นใบที่คนนิยมหากันมากกว่า X Rare ด้วยซ้ำ
ใช่ เอ็กแรใส่1อันนี้ใส่3ยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้น
ใช่ประมาณนี้ครับผม
ต่อไปจะเป็น
อ่ะของเก่าใน SD ที่ไม่ต้องพูดกันมากบันซัมใส่
บันซัม
อืม
แล้วก็แวนทูธ
2ครับผม ดูใส่ 2ครับ
อืม
สองคนนี้ก็เหมือนเดิม เล่นท่าเดิม นะครับ
นั่นแหละครับท่าเดิมก็คงขอไม่ต้องพูดเยอะนะสำหรับตัวที่เราเคยพูดไปหลายรอบแล้ว
เราจะพูดถึงตัวนี้นิดนึงตัวข้อ7ตัวนี้สีเขียว
ตัวไหนครับ
บางทีเขาไม่ใส่
อืม
สาเหตุที่ยังใส่อยู่ก็คือเวลาเราเจอมิลเลอร์
อืม
ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้เราบอร์ดนำอีกฝ่าย แค่นั้นแหละ เพราะเขาเคลียร์เราไม่ได้
อืม
เราเคลียร์เขาไม่ได้ งั้นเราต้องหาวิธีนำเขาให้ได้
อืม
ก็เลยต้องเป็นตัวนี้นะครับ อ่ะ ใบต่อไปก็จะเป็น Magna Suffer Magna Suffer ก็จะเป็นใบ hand trap ของเรานะครับผม โดดมาเมื่อออกจาก field นะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะสามารถถอด call บน field ได้
อืม
นะครับ เอาไว้แก้ ultimate ได้เหมือนกัน
อืม
นะครับ เนี่ยก็จะเป็นของแก้
ความเร็วคือมันทอดแท้เลย
deck เดียวกันเนี่ยแหละ แล้วถอด trash แต่ตัวนี้จะเป็น turn ละครั้งนะครับเมื่อตีเมื่ออัญเชิญ
อืม
ส่วนเทคโดดก็ turn ละครั้งชื่อนี้
อย่ามาลักไก่แบบ
สองใบ
โดดแม็กหน้าโดดแม็กหน้าเสร็จปุ๊บเคลียร์แม็กหน้าโดดแม็กหน้าอีกตัวนึง
อ่า
อย่านะเว้ย
อืมใส่สองเพียงพอ
อันนี้จะเป็นของตัวใหญ่ๆ ซึ่งไม่ใหญ่มากหรอก ไม่ใช่ใหญ่
อืม
นะครับ ต่อไปจะเป็นเด็กๆ คนแรกเลย บาเกา
รีไวบอลด้วย
ใช่ บาเกาเนี่ย ข้อดีของมันคือข้อเดียวเลย
อืม
boost call ครับ แล้วก็ตีได้
อืม
boost call ครับ
อืม
อืม
แล้วก็มีการถอดข้อ
อืม
ลง trash
เพื่อบูท
เพื่อ boost ใช่ไหม
อืม
มันจะได้บวกเขาด้วย
อ่า
อืมโอเค
คือบางทีถ้าเกิดว่าตัวนี้มันหายหัวไปก่อนเนี่ย เราเอาบาเกามาเพิ่ม2เขาได้
อืม
เพื่อ advance ตัวนี้ต่อ
มันถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ลงต้นเกมได้ไม่แย่เป็นช้อยส์ที่ดีในการลงต้นเกมแล้วก็เป็นตัวช่วยตีเปิดได้
ใช่ครับ ต่อไปจะเป็นตัวเล็กๆอีก2หน้า
อืม
ที่เราเอามาเล่น
ตัวแรกมาจาก
ตัวแรกคือคนนี้มาจาก SD
เมกาเด็กเหมือนกัน
นี่ก็เด็กเหมือนกันนะครับ มากองเดียวกัน อีกคนนึงเนี่ยมาจาก BS 64 นะครับ เขียวทั้งคู่ ยุคนี้เขียวโกง
อ่า
ใบนี้
ไม่เท่าไหร่นะ
ใบนี้ของเก่า
ใช่เหรอ ใบนี้ของเก่านะครับ เคยบอกเด็กไปแล้ว ก็คือมันจ่าย 2 เม็ดจาก reserve
ครับ
เพื่ออัญเชิญฟรี
กระโดด
ครับ
ก็จะเป็นการใช้ call ส่ง call ลง trash จะได้บวกเขาด้วย
อืม อ่า
อืม
แล้วก็ลงมาก็มีนอนมีเตะมีคอ
อ่าประมาณนี้
ประมาณนี้
ส่วนคนนี้เนี่ยจะเป็น Flash High Speed
อืม
Flash High Speed เนี่ยเป็นการจ่ายคอลงจาก reserve
ใช่จากรีเซิร์ฟ
แล้วก็เอา call มาวางก็จาก reserve เหมือนกัน แต่จะไม่ได้บวกเขานะ
อืม
แล้วก็เมื่ออัญเชิญมาเนี่ยบอกว่าได้ call 1เม็ด
อืม
ที่สปิริตนี้ที่ ultimate นี้ แล้วก็ถ้าเพิ่มเติมถ้าเกิดว่าเป็น
อืม
Attack Step ของเรา มันจะได้เสื่อมสภาพสปิริตอีกฝ่ายหนึ่งตัวด้วย รวมๆแล้วเนี่ย ก็คือสองตัวนี้เนี่ยจะเอามาช่วยตี
อืม
แล้วก็เอามาเสื่อมสภาพอีกฝั่ง
อืม
ใบนี้เนี่ยระวังว่ามันต้องเป็น Attack Step ตัวเอง
ครับ
แค่นั้น
อืม
คือนอกจากนั้นเนี่ยมันเป็นสีเขียว และทำให้บอร์ดเราอะสามารถโดดมามีสีเขียวได้จากศูนย์
ใช่ครับ
ครับ
ซึ่ง การที่เรามีสีเขียวเนี่ย ข้อดีของมันมีข้อเดียวนะครับ
คอเดียวจริงๆ
อืมตัวขี้โกง
ตัวขี้โกง
นามของมัน
Ultimate Cerubi ตัวของมันที่เป็นร่างสปิริตเนี่ยตายหาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อืม
ซึ่งกำลังตามไป
อ่า
ultimate ก็ใกล้จะตามไปแล้ว
ใกล้แล้ว
ความสามารถแบบไวๆสิ
คือตอนเนี้ ยบอกว่าแฟด อัญเชิญมันออกมาได้ แล้วก็เอา
อ่า
core จากใน trash เนี่ยถ้ามี5เม็ดขึ้นไป
อืม อืม
จะอัญเชิญโดยการเอา core เนี่ย กลับมาวางบนบอร์ดบน field หรือ reserve
พิเศษคือ ทุกอย่างเลย
แล้วก็ลงมาฟรี
อ๋อ
ก็คือคุณได้ core คืน5เม็ด
ใช่
บวก
ใช่
กับสนาม1ตัว
สุดยอด
โดยไม่จ่ายคอร์ส
คือมันดีตรงที่ผมชอบผมคือปกติการ recall ของเขียวมันจะแบบรีทุกอย่างยกเว้น
โซคอ
Soul Core
แต่
ไอ้นี่รี Soul Core ได้
ทุกอย่างเลย
รู้ไหมเพราะอะไร
เพราะ
ยุคนั้นไม่มี Soul Core
นั่นไงครับจบ
คุณเห็นไหมมันโล่งๆเนี่ยมันไม่เหมือนบากอยที่มันมีรีเวเวอร์มันไม่มี
มันไม่ได้รีไวเวลมา
มันรีเลยอ่ะ
อืม
มันเอาใบเก่ามาใช้ ยุคเก่าไม่มี Soul Core Ultimate มันมากกว่ายุค Soul Drive อยู่แล้ว
คือแบบ สุดยอด
อร่อยเลย
ทีเนี้ ย ถ้าเกิดว่าอยู่กับ deck เนี้ย มันก็คุณรี Soul Core กลับมา advance ได้ advance ได้ advance ได้ อีกรอบนึงไอ้นี่รีได้อีกรอบนึง
อืม
คุณอาจจะ advance ได้3รอบ
อืม
ใช่
ใน turn นั้นเลย สิ่งที่ผมจะบอกก็คือมันไม่ได้ effective ขนาดนั้น
อืม
เพราะว่า deck เราเนี่ยมันมีแค่เนี้ย3หน้า มันไม่ได้แบบเล่นอะไรมากขนาดนั้น
ไม่ได้ ไม่ได้เน้นที่ advance ขนาดนั้น
ใช่ ปัญหาคือบล็อกหน้าเราจะเจอ ultimate เขียว
อ่าซึ่ง
ที่เป็น contract ใหม่
อ้าว
อนาคต
ไปอยู่กับมันแน่นอน
<laughs>
และก็เข้าตารางแน่นอน
เรียบร้อย
คือถ้าเกิดว่า ultimate เขียวมีการ advance เยอะมากแล้วเก่งมาก เตรียมบอกลาใบนี้ได้เลย ไม่1ก็0
เป็นการคาดเดาจากเพกาวนะครับว่ามันอาจจะเข้าตาราง ban list
ใช่ limit หรือแบน
limit ก็คือตาราง ban list นั่นแหละก็คือ Netflix
ใช่ ต่อไปนะครับเป็น Bird Metallifer
อืม
นะครับใบนี้
ของเก่า
ของเก่า
ของเก่าเมื่อเพิ่มมือยิงรวม 20,000 สปิริต
อืม อืมอืม
นะครับ อันนั้นเฉยๆ เทคที่เก่งของมันอีกเทคหนึ่งที่โดนมากับตัว
อืม
ก็คือเทคที่บอกว่าเนี่ย Ultimate Trigger Check นะครับผม ถ้าฮิต บอกว่า Spirit Ultimate อีกฝ่ายนอน2ตัวนะครับ นอน Spirit Ultimate อีกฝ่าย2ตัว แล้วก็ พวกนั้นอ่ะ จะไม่ฟื้นสภาพใน refresh
อืมก็คือแช่
แช่1 turn
หนึ่ง turn ก็อารมณ์คล้ายๆเหมือนนอนหนัก
คล้ายๆนอนหนัก
อืม
แต่ไม่หนักไม่ให้ลุก
แต่ไม่หนักไม่ให้ลุกอ่า
แล้วก็ Bird ใบต่อไป
อืม
นะ
ซีฟู้ด
เสนามากัน 3-4 ตัวครับตัวที่ 4 อยู่นี่
ตัวสุดท้าย
ใบนี้บอกว่าเป็น burst
เพิ่มมือ
เบอร์เบอร์เบอร์
เพิ่มมือแล้วก็ไม่ถูกทิ้ง
อืม
นะครับ
คือเอามาไม่ถูกทิ้งก่อน
ใช่ไม่รับเช็คไม่ถูกทิ้งเก่งแล้วก็บอกว่าเมื่อเพิ่มมือยิงคอสูงสุดสปิริตอีกฝ่ายหนึ่งตัว
อืม อืมฮึ
สปิริต
สปิริตเท่านั้น
อืม
แล้วก็บอกว่าหลังจากนั้นยิงสปิริต2ตัวที่คอร์สต่ำกว่าเขา
อืม
deck เนี้ยขอบเขตการทำเขาเนี่ยแม่งมุกเกนมากๆไม่สิ้นสุด
โอ้
ไปเรื่อย
คุณทำได้กี่รอบไปเรื่อยๆ2 2 2 2ทีละ2ทำ10รอบคุณได้20เขาเนี่ย
อืม
เรื่องปกติมันเลยนะ
ไม่เกินจริงไม่ใช่เกินจริงเลย
ไม่เกินจริงใช่ไม่เกินจริงเลย อ่ะ ของใหม่ นะครับผม Nexus สีม่วง
บัลลังก์
บัลลังก์ของ ผู้คุมกฎ
อืม
อ่ะตอนแรกมันเป็นใบที่ในกลุ่มเฉยๆกับมันแต่ผมอะชอบเพราะว่าตอนแรกผมจะเอามาทำซีฟู้ด
เฉย
อ่า
คือไม่คิดอย่างอื่นคือแค่เอามาเล่นขำๆ
ใช่
อืม
ปรากฏว่ามันเป็นยังไงครับ
คือใบเนี้ย ข้อที่ดีที่สุดของมันก็คือเจ็บร้ายถอดอีกฝ่ายลง
ใช่
trash
1 เม็ดแทส
1เม็ด trash บนสปิริตเท่านั้น
ขอเงื่อนไขคือสปิริตกับมีจาบา
ขอสปิริตเท่านั้นกับมีจาบาททีเนี้ยความพีคของมันคือไอ1เม็ด trash เนี่ยมันไปกระตุ้น
ใช่
2เขากับ1จั่ว
ใช่
คือสองเขาเนี่ยได้แน่ๆเพราะว่ามันติดชื่อแน่ๆแหละติดเผ่า
ใช่ติดเผาประเด็นคือ1จั่ว
ทำไมถึง1จั่วครับ
เพราะแม่งมีชื่อ ของเนี่ยเสนาบดีอยู่ในชื่อ
โอ้โห
อันนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นคือมันมีเสนาบดีอยู่ในชื่อจริงๆ
ใช่แล้วคนนี้ไม่ได้ขอเป็นสปิริตเอ้ยไม่ขอเป็น ultimate
ขอติดชื่อ
กูขอติดชื่อ
ขอติดชื่อ
แล้ว
ทำให้ใบนี้สามารถบวก2เขา1จั่วได้จากเทคของคนนี้
โคตรเก่ง
มันเลยได้จั่ว
ใช่ แล้วเธอละครั้งไหมครับ
อืม
ไม่นี่
ไม่ผมเสีย life ผมก็2เขา1จั่ว2เขา1จั่วไปเรื่อยๆก็
ถ้าเจอเด็กที่ซอยมาไลรถได้คอเล่นได้ถอดคอเขาไปแทส
และได้จั่ว
อารมณ์เหมือนโดนลกม่วง
ใช่มันยิ่งกว่าโดนโลกม่วงอีก
เออ
คือมันโกงมากแล้วมันเป็นจุดที่มิลาดอะคุณมัน
ใช่
จะเคลียร์ยังไง
ใช่
แต่ว่ามันมีติดเงื่อนไขก็คือต้องมีจาบาท
ต้องมีจั่ว
ฉะนั้นถ้าเกิดใครวางใบเนี้ยต้นเกมคือเห็นปะมันจ่ายแค่2จ่ายแค่2ลงฉะนั้นบางคนเขาจะจ่าย2ครับแล้วไม่ได้วางจาบาทเริ่มก่อนไง จะมาลักไก่บอกว่าตีมาผมถอดคอแท้ครับเขาพูดไม่ผิดนะแต่พูดไม่ครบ
อืม
ใช่
คือมันต้องมีจาบาทบอร์ดฉะนั้นระวังโดนไปลักไก่ในงานนะครับ
ใช่ สาเหตุที่ใส่ใบเดียวเพราะว่า ลกมือ
คือเราไม่ได้ใช้เยอะ
ใช่พูดเลยว่าขึ้นมาเกิน1ใบลกมือแน่นอน
แต่แค่มิลาดก็หมดแล้ว
แล้ว คุณขึ้นมาเนี่ยเป็นสล็อตเดียวที่คุณใส่มิลาก็แปะไปเลยจบ
อืม
ก็เล่นแค่นั้น
มันจะมีประโยชน์อีกทีคือเอาให้คนนี้ทิ้ง
ใช่คือถ้าเกิดว่าต้นเกมคุณไม่ขึ้นแล้วไปขึ้นท้ายเกมโยนทิ้งไปเลย
ใช่มันไม่มีประโยชน์
ไม่ได้ใช้แล้ว
ไม่ทันแล้ว
Nexus ที่เราใส่จริงๆคือใบนี้ครับใบเดิม
อืม
ของเดิม
เหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิม ที่เหลือจะเป็นเวท
จั่ว
ก็เป็นเวทใบนี้อยู่เหมือนเดิม
Evil Door
อืม
Evil Door เอาไว้ขุดครับขุดพวกเนี้ยคือใบเนี้ยเก่งมากๆเพราะว่าตอนเนี้ยทุกตัวที่คุณเล่นได้ไม่ฉลาดหมดแล้ว
อืม
คุณก็เอามาขุดใบนี้ใบนี้มาเล่นได้มาลุมตีมากัน
แหลมคอ
นะครับทำได้ทุกอย่าง
โอ้โห
อีกจุดหนึ่งที่ใบเนี้ยเก่งขึ้นมาแบบก้าวกระโดด มันไม่ได้แค่จั่ว มันจ่าย1เพิ่มเติมเพื่อขุด
เพื่อขุด
และการจ่าย1ไปแทส
มันได้บวกเขา
ให้บวกเขาซึ่งเป็นการบวกเขาในเมน
อ๋อ
ใช่มือคุณได้3ใบเลยนะใบเนี้ย
อืม
ฉะนั้นมันนอกจากได้บวกเขาในเมนแล้วคุณสามารถจั่วเพื่อหาสิ่งนี้
อืม
และเพิ่มเขาจนมันถึง10แล้วแอดเวน
ในเมนเลย
เล่นได้เลย
อืม
ใช่ คือคุณอาจจะบอกว่า เขา10มันจะช้าไม่ครับเด็กนี้เขา10ไวมากๆถ้าคุณเล่นได้
ประเด็นคือมันไม่ได้ลื่นขนาดนั้น ฉะนั้นการมีตัวนี้ช่วยทำให้ปั๊มคอไปแทสได้ไวขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็ เพิ่มเขาได้ไว
การขุด
แล้วยังมีหาของและยังขุดได้อีกขุดพวกแบบใช้งานไปแล้วได้อีกที่สำคัญคือบางครั้งเราต้องการคอในแทสให้ถึง5เม็ด
ใช่ เพื่อเล่นคนนี้
เพื่อที่
ถูกต้องมันเป็นตัวเชื่อม
ใช่แล้ว
จึงต้องใส่มานะครับคือผมเคยเอาออกแต่สุดท้ายต้องยอมจริงๆว่ามึงต้องกลับมา
เพราะว่าถ้าเกิดดูจากสภาพเด็กแล้วอ่ะ คุณทำคอแทน5เม็ดยาก
ยากมาก
มากเพราะคนนี้ใช้2ใบคุณก็มีไม่กี่เม็ด
อืม
มันทำยากมากๆแล้วก็สุดท้ายเป็น
สุดท้าย
Bird Wall นะครับ
อืม
สล็อตนี้เปลี่ยนได้ เหมือนเดิมบางคนก็ไปใส่ Diamond Wall มาด้วยกัน life ก็แล้วแต่
อืม
deck เนี้ยมันมี
อือหือ
concept ในการเคลียร์บอร์ดอีกฝั่งแก้บอร์ดอีกฝั่งเยอะมากๆส่วนมากคุณไม่โดน
มาก
life หรอกจบ step เอาง่ายกว่า
ใช่มันเป็นเด็ก
มันกันมือด้วยแหละ
มันจริงๆคือเอามากันมือด้วย
ใช่ ก็รวมๆประมาณนี้นะครับผมสำหรับนี้เพิ่มมาแค่ใบนี้ใบนี้ใบนี้
2 3 4
4 4ใบ
4ใบ
อะไรหายไปก็ไปดูเอากับคลิปที่แล้ว
มันต่างก็ไม่เยอะเพราะว่าอ่ะ main มันคือ ultimate ที่มาจาก
มันใช่โครงมันโครงเดิม
มันมาจาก SD
ใช่โครงมันโครงเดิม
ซึ่งโคมันเก่งอยู่แล้ว คุณเสริมแค่ไม่กี่อย่าง ทำให้ deck มันลื่นขึ้นเยอะคือของมันไม่ได้หาเยอะมากเป็น deck ที่เหมาะกับใครก็ตามที่สนใจจะเข้าวงการ ultimate เข้าวงการ
ครับ
Battle Spirit Japan
เริ่มต้น ชีวิต battle
Contact คือมันเหมาะมากแล้วมันให้เพิร์ดวอลมาด้วยนะ
ครับ deck นี้ดูเหมือนเก่งแรงครับเล่นง่ายจริงๆแล้วเล่นยากมากๆคุณต้องมี big brain ในการจัดการบอร์ดอีกฝั่ง
ต้องใช้โนว์ฮาวพอสมควร
ใช่คุณต้องมีโน้ตฮาว
เงื่อนไขคือต้องจ่ายคอร์ส
คือมันต้องจ่ายคอ
มันจะมีจ่ายคอร์สวิธีขยับคอวิธีการวางบอร์ดมันจะต้องรู้เรื่องนิดนึง นะครับ
มันยากด้วยความที่ว่าคุณต้องจ่ายคอและการวางคอให้มันถูก เป็นเรื่องที่ลำบาก
อืม
ใช่
เซเลบิมันเติมเต็มได้ด้วยการ recall ทุกอย่างกลับมาเพื่อให้คุณคิดง่ายๆขึ้น แต่กรณีที่มันไม่มีเล่นเนี่ยตัวอื่นเนี่ยคุณต้อง
คุณต้องลำบากใช่อย่างคุณมีใบนี้หรือเปล่า
ลำบากมาก ถ้ามี
คุณต้องวาง call 2เม็ดไว้ที่
อืม
reserve ตลอด
อืม
เพราะถ้าไม่วาง
มันจะโดนถึงไม่ได้
คุณเรียกไม่ได้
มันจะอยู่บนมือเฉย
ใช่แล้วคุณอาจจะถ้าคุณเล่น deck เนี้ยคุณอาจจะใช้ sense นิดนึงแบบว่าไม่ได้ถือใบเนี้ยหรอก
ๆ
อืม
แต่วาง call 2เม็ดไว้ที่ reserve
อันนี้เรียกว่าเป็นจิตวิทยาอันนี้คือใช้จิตวิทยาแล้ว
อีกฝั่งต้องระวัง ใช่ อีกฝั่งจะต้องระวัง มันก็จะมีแนวการเล่นหลายๆแบบที่คุณสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ
พูดถึง ภาพรวมของสถานการณ์การแข่งตอนนี้หน่อยไหมกับ deck เนี้ย
deck เนี้ยค่อนข้างครองสัดส่วน
สัดส่วนของ
ในการแข่งขัน
จำนวนผู้เข้าแข่งขันที่อาศัย deck นี้ในการเล่น
ใช่อย่างญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้ deck เนี้ยอยู่ที่ประมาณ 25%
แข่งอ่ะพูดตรงๆว่าแข่ง100เนี่ยมี25คนเอา deck นี้ลง
ใช่อยู่ที่ 25% คือในกราฟเนี่ยแม่งมันกินไปเลยส่วนหนึ่งจาก4ส่วน
ถ้าของไทยอ่ะ
ถ้าของไทยเนี่ยคือผมเดินดูแล้ว
ผมจะ
<laughs> ผม ไปเจออยู่โต๊ะหนึ่งฮะ แม่งมี6คนในโต๊ะนั้น
อ่ะ6คนอ่ะหนึ่งโต๊ะแข่ง6คนจำได้
สี่ deck 4คนอะใช้ deck นี้
ถ้าผมจำไม่ผิดคนแข่งรอบล่าสุดของงานแข่งเนี่ยกี่คนนะ
90
ดู stat แล้วมีการทำสรุปออกมาน่าจะเป็นแค่ไม่กี่ deck ที่มีคนเอาลงเกิน10อ่ะ
ใช่เพราะที่เหลือมันจะเอาคือจ่าบาทที่สูงสุดแน่นอนถูกป่ะ
ไม่มีใครชนะแม่งได้เลยจริงๆไม่ใช่ฝ่าวครับ
รองลงมาจะเป็นพวกเฟา ใครเอ่ย
รู้ไหมอันดับสองคือใคร
ใคร
วอลลิก
วอลลิกอ๋อวอลลิกก็
จริง
มาเยอะ
แต่วอลลิกก็น่าจะแค่ประมาณ10ต้นๆหรือไม่ถึง10
แต่ก็รองลงมาก็เป็นพวกเฟาแล้วก็โหกว่าจะไปถึงพวกกุโร่ก็คือแบบ1 1 1 1 1
1-2กันทั้งนั้นแล้ว
ใช่
ฉะนั้น deck นี้จึงได้รับความนิยมสูงมากด้วยความที่มันหาง่ายของ base หลักหาง่ายและเสริมไม่มากหาแค่
อืม
X rare หัว M Common หัว rare
ใช่คุณอาจจะบอกว่าเสริมหาไม่มากนะคุณเปิด1 carton ได้นี่แค่6ใบ
จริงๆมันออกยากนะ
ใช่ออกยากผมเปิดมา1 carton บวกกับ2 starter ผมมีนี่แค่6ใบไม่6 9 9เข้าไป
ก็
อืม
ขนาดเปิด2 1 carton กับข้างนอกอ่ะ
หนึ่งคาตันและเสริมนะเว้ย
และเสริมอ่ะยังมีแค่9ใบ
ตัวแร
ตัวแรกเก่งเก่ง
ตัว M ตัว M
เอาตัวเอ็ม
หัว M
หัวเอ็มเก่งมาก
อ่ะหัวเอ็มไงแต่แรหายาก
หัว M ที่
หายาก
แม่งหายากกว่า X แร
อืม
อืม
หาไม่ยากเท่า X แรแต่ว่าความต้องการในการใช้งานเยอะกว่า
เยอะมาก
เป็นตัว
จนขาดตลาด
นะครับ
แทบเป็นหัวใจเลยต่อ
เวลาคุณไปซื้อ deck เนี้ยสมมติว่าคุณไปดู deck นี้ตามตลาดอะถ้าคุณเห็น X rare คุณไม่พอนะ
ต้องมี M
คุณต้องหา M M ครบ3 X rare 1ใบคุณซื้อได้
อืม
แต่ถ้า M มา1ใบ X rare มา2ใบเนี่ยอย่าซื้อเลย
เก็บไว้ในใจก่อน
เก็บไว้ในใจทดไว้ก่อน
เก็บไว้ใจอ่ะ
อืม
กลับมาที่เรื่องที่บอกว่างานแข่งนะ ต้องบอกว่า deck นี้เป็น deck ที่ list ไม่มีความแน่นอนเยอะที่สุดแหละ
อืม
deck นี้จะมีความปรับสัดส่วนเยอะมาก
ครับ
เยอะจนผมบางครั้งก็สงสัยว่าอันนี้ใส่แค่2เหรอ
อืม
อันนี้ใส่3เลยเหรอ
อืม
อันนี้ไม่ใส่เลยเหรอคือกระจายมาก
ใช่คือ ใบเนี้ยไม่ใส่เลยมีเหตุผลก็เข้าใจได้
คือมันมีเหตุผลในทุก list ของเขา
ใช่เพราะว่าหนึ่งเราไม่จำเป็นต้องทำท่าใหญ่ขนาดนี้
ถูกต้องบางคนถนัดซอย
เพราะว่าเราคุมบอร์ดเขาได้เราคุมบอร์ดเขาแล้วค่อยๆซอยเข้าไปอันนี้เล่นได้เก่งด้วย
อืม จริง
นะครับมันไม่จำเป็นต้องขึ้นท่านี้แล้วไปเสี่ยงโซคอหาย
ใช่
อ่า อันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง
หรือบางคนฉะนี่
ใช่ บางคนอาจคอ7ตัวนี้เป็นการตี special board ก็เล่นตัวนี้ไป ใช่ไหม ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ตัวนี้ ก็เอาพวกนี้มาลงไล่ตี
หรือคุณเห็น list นี้มี Brave สักใบไหมล่ะ บางคนใส่ Brave นะครับไม่ผมไม่ได้เอามาแต่ว่า
เบฟเขียว
เอ๊ะมีนี่หว่า
มี
ผมเอา Brave มาด้วยแต่ว่าผมอ่ะไม่ได้ใส่เหตุผลก็คือ ที่มันเต็มครับ แล้วผมไม่ได้คิดจะใส่มัน
อืม
เบฟก็จะเป็นเบฟเขียว ไปนี้
เว็บเขียวใบนี้ มันก็ใช้งานได้ดีแล้วหลาย list ก็ใส่กัน แต่ผมเลือกที่จะไม่ใส่
ครับ
เพราะว่าผมเล่นแค่นี้ผมรู้สึกว่ามันเพียงพอ และผมไม่อยากจะโดดมันฟรีเพื่อที่จะโดน Zero Counter
ใช่
list นี้หลาย list ใส่ Zero Counter 6สีมา ซึ่ง ผมไม่มี
อ่ะ
หรือถ้าผมมีผมยังคิดอยู่เลยว่าจะใส่ดีไหม
คือที่เขาใส่ Zero Counter 6สีมาเนี่ย เหตุผลก็เพราะว่าจำนวน deck นี้มันเยอะ ในทัวร์นาเมนต์มันเจอ deck นี้แน่ๆ คือคุณสุ่ม Swiss round 4รอบ อย่างน้อยๆคุณเจอ deck นี้รอบหนึ่ง
ต้องเจอสักรอบอ่ะ
ใช่ เพราะถ้าเกิดคุณเจอปุ๊บ deck เนี้ยมันหนีไม่พ้นคำว่าอัญเชิญฟรี ต่อให้คุณไม่ใส่ Brave ใบเนี้ย อัญเชิญฟรี อัญเชิญฟรี อัญเชิญฟรี
ลากได้
อันนี้ก็ฟรี
และที่สำคัญคือมันบางครั้งอ่ะมันถอดสปิริต
ใช่
เทคมันจิ้มได้แค่สปิริตพอมันเจอ ultimate กันเองบางครั้งมันน่าเบื่อ
มันทำอะไรมันไม่ได้ครับ
มันจะจ้องหน้ากันอย่างเดียว
มันวัดกันแค่ว่าบอร์ดใครเต็มกว่ากัน แล้วคุณซัดเข้าไปเนี่ยได้แรงขนาดไหน
อีกฝ่ายหยุดได้ไหม
ใช่
เท่านั้นเอง
บางทีแบบว่าบอร์ดมันเท่ากันเนี่ย ก็ต้องมานั่งซัดกันเองอ่ะ ต้องแบบบางทีก็ไม่ตี save
ใช่
มันจะกลายเป็น Battle Spirit แบบว่าเก่าๆอ่ะยุคเก่าๆที่เรา ทำอะไรใครไม่ได้เลย
นั่นแหละฮะ มันเลยเป็น deck ที่ อาศัยเขาใช้ว่าไงดี ต้องจัดกันเองอ่ะ เราสามารถให้ได้แค่แนวทางนะ deck เนี้ยจริงๆ
ใช่ คือสมมติว่าคุณใส่พวกนี้มาเยอะอ่ะ แก้สปิริตได้ก็จริงอะแต่คุณแก้ ultimate ไม่ได้ สุดท้ายแล้วใส่มาทำไม
เพราะในงานแข่งเราบอกแล้ว สัดส่วนคนที่เอา deck นี้ลงเยอะมาก
เยอะมาก
ฉะนั้นกรุณาปรับตามความถนัดให้เล่นได้ก่อน แล้วค่อยไปแก้กันต่อว่าสู้แล้วจะต้องทำยังไง
ใช่ ใช่แล้ว วิธีแก้ ultimate ก็มีแค่คนนี้ คนนี้ คนนี้ เนาะ และคนไหน สุดท้าย มีการนอนอีกฝั่ง ก็รวมๆแล้ว deck นี้แตะ ultimate ยากมาก เพราะทุกตัวที่ผมพูดมา มันก็กว่าจะถึงตรงนั้นได้ โคตรนาน
ก็แต่ว่า list นี้ที่เราจัดมาก็คือเน้นของภายในบล็อกของภายใน SD ให้มันมากที่สุด ก็พยายามไม่เสริมเลยเนี่ยอย่างที่เห็นไม่เสริมเลย
ครับ
เพื่อที่จะให้เป็น list ที่เป็น base ทุกคนสามารถเอาไปจัดตามและปรับเปลี่ยนได้ง่ายที่สุดนั่นเองนะครับ
ครับ
ก็คงจะมีเท่านี้สำหรับ Ultimate ที่ได้รับการเสริมมาโดยก็อตจาบาด เซบาสเตียน แมลงสาม แล้วก็บัลลังก์
แมลงสาบ แมลงสาบ
เอาทำไมอ่ะมันแมลงหนึ่งเนี่ยนี่แมลงสองแมลงสามนี่ไง
แล้วก็บัลลังก์หนึ่งใบ
ไอ้นี่นับไหมแมลงเก่ากัน
แมลงเก่า ก็ประมาณนี้แหละสำหรับก็จะบะ
ใครมีประสบการณ์อะไรกับ deck นี้บอกมา
ใช่ลิ้นเราเป็นอย่างนี้เพราะว่าเราเจอแบบนี้
แต่คนอาจจะเปลี่ยนได้ตลอด deck นี้
ใช่ผมชอบ deck อย่างนี้มากเล่นสนุก ยกเว้นเจอกันเอง
อาจจะยังน่าเบื่อนิดนึงอ่ะประมาณนี้สำหรับก็จะบานะครับผมไว้พบกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ